ตอนนี้ค่ะทุกคนเพิ่งไปรับวิลเลียมมาจากเนอร์เซอรี่ค่ะทุกคนก็ไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ชั่วโมงกว่าๆประมาณเนี้ย เนอร์เซอรี่โทรมาบอกว่าวิลเลียมร้องไห้ เออนะคะแม่ก็คิดแล้วแหละเขาอาจจะเหนื่อยประมาณเนี้ยเออนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้หลับหลับตื่นตื่นไม่หลับไม่สนิทประมาณนี้เออนะคะ ก็ไปรับมาแล้วก็หลับหลับหลับจริง ๆ เออ คงเหนื่อยจริงๆที่เนอร์สลี่บอกว่าไม่เคยเห็นวิลเลียมเป็นแบบนี้ เออ ปกติก็ไม่เป็น ถ้าเกิดเขาจะเป็นเฉพาะเวลาเขาเหนื่อย เออ เวลาเขาเหนื่อยเขานอนไม่พอประมาณเนี้ย เออ นะคะ แม่ก็ไปรับกลับบ้านมานอนกลางวัน แม่ก็เลยมาทำคลิปค่ะทุกคน เออ นะคะ ก็เมื่อเช้านี้พาวิลเลียมไปหาหมอด้วยเนาะ ไปหาหมอ เออ นะคะ ตอนแรกบอกวิลเลียมนะคะว่ากะว่าจะบอกเขาแบบเป็นทางการเรื่องจริงเลยว่าจะพาไปหาหมอนะ แต่ด้วยความที่การหาหมอของในความคิดของเขาคือเขากลัว เออ ประมาณนี้ เขาก็บอกไม่ เออ แม่ก็เลยแบบเอ้ย ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้วจะทำยังไงดีถึงจะให้ลูกไปดี เออ ประมาณนี้ก็เลย เดี๋ยวค่อยคิด ถึงเวลาค่อยคิด เออ ประมาณนี้คิดไม่ออก เออ ทีนี้ก็สามีเลยคุยกับพี่สาวเนาะ น่าจะคุยบอกพี่สาวประมาณเนี้ย พี่สาวของเขาพอดีบังเอิญค่ะป้ามีนัดเวลาเดียวกันพอดีเลย เออนะคะ ก็ป้าก็มารับแล้วก็ไปด้วยกัน <laughs> ประมาณนี้ เพราะว่าเขาจะตื่นเต้นนะคะลินก็เลยได้โอกาสเบี่ยงเบนความสนใจไปหาป้าค่ะ ไปหาป้าเขาประมาณนี้ เออเขาก็ตื่นเต้นเขาได้เจอป้าของเขาประมาณเนี้ย เออนะคะ ก็ไปถึงนู่นก็ยังไม่ได้บอกค่ะทุกคนว่าไปหาหมอ พอไปกดคิวเท่านั้นแหละ เขาบอกด็อกเตอร์แม่ก็เลยเงียบก่อน เราจะบอกตอนนี้ดีไหมนะ เดี๋ยวดูท่าทางก่อนประมาณนี้แม่ก็นิ่งก่อนแบบนึง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวลูกจะงอแงไม่อยากร้องประมาณนี้ เออ สรุปก็เออโอเค ไปนั่งรอด้วยกันประมาณเนี้ย เออนะคะ ตอนแรกไปกดคิวเออคิวผิดหรือเปล่าประมาณนี้4:30อ้าวไหนบอกสามีบอก11:30ไงประมาณนี้ เออเขาก็เลยเช็คอีกทีหนึ่งหมอมีการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ เออโล่งอกเกือบจะพาลูกกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนโชคดีโชคดีไป เออ มาเล่าเรื่องการหาหมอที่นี่เนาะที่นี่นะคะ ก็เวลาจะหาหมอทีนะคะ ก็ต้องโทรไปนัดโทรไปจองเวลา โทรไปนัดหมอก่อนนะคะเขาทางนู้นเขาก็จะได้รันคิวให้เรานะคะ ว่าด่วนหรือเปล่าหรือไม่ด่วนประมาณนี้เออนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรฉุกเฉินเราก็ไปที่โรงพยาบาล A&E ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เคยชินเนาะถ้าเกิดเราเคยชินกับการสะดวกสบายกับการหาหมอที่เมืองไทยเนาะ ที่เมืองไทยเนาะจ่ายตังค์นิดหน่อยประมาณเนี้ยเราก็ได้เข้าสู่การบริการที่ดีแล้วที่โรงพยาบาลที่บ้านเราเนาะเออนะแต่ถ้าเกิด ที่นี่นะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนเออเนาะถ้าเพราะโรงพยาบาลที่ไทยเขาแบบทำเป็นธุรกิจเนาะถือว่าโอเคถือว่าดีมากเลยนะเขาก็จะมีหลากหลายทางเลือกให้เราเนาะเออนะคะก็จะประมาณนี้ราคาเราก็แบบเออหยิบยื่นได้เข้าถึงได้ประมาณเนี้ยเออนะคะแต่ที่นี่นะคะก็จะมี private เช่นกัน private ก็แพงค่ะทุกคนเออนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วก็ใช้รัฐบาลทุกคนก็ใช้โรงพยาบาลรัฐบาลนะคะทุกคนก็เหมือนเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนโรงพยาบาลรัฐบาลบ้านเรานะคะแบบนั้นเลยรอคิวอาจจะคิวนานประมาณเนี้ยแต่ A&E รอนานจริงๆค่ะทุกคนถ้าเกิดไม่ด่วนจริงๆก็จะไม่ไป A&E ค่ะทุกคนขนาด A&E ยังแบบรอนานรอนานที่โรงพยาบาลที่นี่รอนานมากเออนะคะก็ เขาก็รันตามความจำเป็นนะเนาะเออรอนานจริงๆประมาณเนี้ยเล่าสู่กันฟังก็จะเห็นหลายๆคนที่บ่นเนาะว่า โรงพยาบาลที่นี่อาจจะการเข้าถึงหมอที่นี่อาจจะยากลำบากรอนานประมาณเนี้ยเออนะคะ แต่ จากประสบการณ์ของลินลินประทับใจแล้วก็ดีมากเขาดูแลเราได้ดีมากเออนะคะก็อาจจะแบบ เรื่องรอคิวเท่านั้นเองนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราไม่ด่วน เราสามารถรอได้อันนี้ก็โอเคเป็นที่เข้าใจกันว่าเฮ้ยมันต้องรอคิวตามคิวเขารันตามความจำเป็นประมาณเนี้ยเร่งด่วนประมาณเนี้ยเออนะคะก็ อย่างตอนลินเตรียมตั้งท้องนะคะ ที่ก่อนที่ตั้งท้องวิลเลียมนี้นะคะทุกคนลินก็มีการ แท้งคุกคาม3รอบนะแท้งนะคะแท้ง3รอบนะคะแล้วที่นี่ถ้าเกิดแท้ง3รอบแล้วอ่ะเขาจะตรวจสุขภาพให้เรานะคะเขาเพื่อเช็คนะคะว่าร่างกายเราปกติดีหรือเปล่าทำไมท้องถึงตั้ง3รอบประมาณนี้อุ้ยทำไมแท้งถึง3รอบประมาณนี้นะคะก็ มีการเช็คตรวจสุขภาพร่างกายก่อนที่จะมีลูกทำไมเขาไม่ตรวจให้ก่อนที่แท้งตั้งแต่ครั้งแรกก็เพราะว่ายังไม่มีความจำเป็นที่ต้องตรวจนะคะทุกคนเพราะว่ามันยังเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าไข่อาจจะยังไม่แข็งแรงอาจจะมีการแท้งได้เออประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิด3รอบแล้วอย่างเงี้ยมันผิดปกติแล้วเขาต้องเช็คให้เราแล้วซึ่งลินก็มีการเช็คตรวจทุกอย่างเลยค่ะทุกคนตรวจทุกอย่างก่อนที่วิลเลียมจะมานะคะคือเตรียมตัวแบบดีทุกอย่างเออประมาณเนี้ยเออนะคะก็เล่าสู่กันฟังเนาะการเข้าถึงแพทย์ที่นี่อย่างเช่นเวลา ด็อกเตอร์ที่เราต้องไปหาโดยจองนะคะ ก็โทรนัดคิวก่อนนะคะ โทรนัดคิวจองหมอก่อน เขาก็จะถามว่าด่วนหรือเปล่าหรือไม่ด่วนประมาณนี้ ถ้าเกิดเราไม่ด่วนมากเราก็บอกเขาตรงๆนะคะ เพื่อที่จะแบบให้เขาได้รันคิวให้คนที่เขาด่วนกว่าประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ส่วนมากการที่นี่เขาจะแบบปฐมพยาบาลเบื้องต้นมากกว่า แต่ด้วยความที่เรา มีลูกเล็ก ซึ่งอะไรที่เราไม่แน่ใจ เราไม่อยากจะ เราต้องพาไปหาหมอค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เหตุการณ์ที่ลินพาวิลเลียมไปหาหมอนะคะ ลินก็จะเล่าให้ฟังเนาะ น้องชายของวิลเลียมจุ๊จู่ของน้องนะคะ ก็เวลาปัสสาวะนะคะ มันก็จะแบบตรงกลางน้องชายของน้องนะคะ ก็จะแบบป่องๆพองๆออกมา เฮ้ย มันปกติดีหรือเปล่าประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งแล้ว วิลเลียมชอบจับน้องชายอยู่บ่อยๆ ประมาณเนี้ย หรือว่าน้องมีอาการคันหรือเปล่า มีอาการติดเชื้อหรือเปล่าประมาณเนี้ย กลัวจะมีการอักเสบนะคะ แต่ถามว่าปวดท้อง ปวดมีเป็นไข้ไหม ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีอาการอย่างอื่นร่วม แต่ว่า ด้วยความที่เป็นเด็กเรารู้ เช็คตั้งแต่ตอนแรกๆเลยดีกว่า อันไหนถ้าเกิดเราไม่แน่ใจนะคะทุกคนก็ซึ่งเนาะมันไม่เหมือนกันกับเรานะคะ แต่เอาจริงเราก็เหมือนกัน อันไหนถ้าเกิดเรารู้สึกว่าผิดปกติ เราควรที่จะเช็ค เราควรที่จะเช็คค่ะทุกคนนะคะ ก็ไปเช็คมาก็ปกติดีค่ะทุกคน ก็เตรียมปัสสาวะน้องไปด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวไปที่นู่นเราไม่ปัสสาวะประมาณนี้เราก็เตรียมไปด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เขาก็จะ double check ให้อีกทีหนึ่งนะคะว่า ปัสสาวะน้องมีอาการมีติดเชื้อหรือเปล่า เดี๋ยวเขาก็จะบอกอีกทีหนึ่งถ้าติดไม่ติดประมาณนี้นะคะ ก็เล่าสู่กันฟังค่ะทุกคนมีลูกเล็กเนาะก็ ต้องสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนอันไหนถ้าเกิดเราไม่มั่นใจ อันนี้คืออันไหนลินไม่มั่นใจลินก็ ถ้ารู้สึกว่าไหนผิดปกติหรือไม่มั่นใจไปเลยค่ะทุกคนนะคะ อย่างเช่นพวกเป็นวงเป็นหวัดอันพวกเนี้ยเราก็ดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นไป แต่ถ้าเกิดเฮ้ยอันไหนที่แบบว่าผิดปกติหรือว่าเราไม่สามารถ ควบคุมได้แล้ว อันนั้นคือก็ควรที่จะไปประมาณนี้เล่าสู่กันฟังในเรื่องการหาหมอที่นี่ประมาณนี้นะคะก็เราก็ first aid ก่อนประมาณนี้นะคะ ก็ดูแลเบื้องต้นไปก่อน ถ้าเกิดเบื้องต้นไม่ได้ มันเหนือที่จะควบคุมแล้วก็ต้องพาไปประมาณนี้อันนี้คือเราเช็คก่อนเพื่อความมั่นใจค่ะทุกคนด้วยความลินก็ไม่รู้ว่า มันเป็นปกติหรือเปล่าประมาณนี้แต่ลินก็เข้าไปอ่านดูว่าวัย3 ขวบเนี่ยมันเป็นปกติช่วงวัยเด็กๆนะคะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรอาการอย่างอื่นร่วมด้วย ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาแต่ว่าน้องจับ น้องชายอยู่บ่อยๆลินก็ไม่แน่ใจค่ะทุกคนเออนะคะ เราก็ไปเช็คดีกว่าเออนะคะ เพื่อไปหาหมอดีกว่า เพื่อแบบให้มั่นใจเราเออนะคะ แต่เราก็ดูแลติดตามอยู่ตลอดนะคะเอออันไหนที่แบบปกติไม่ปกติเราก็เช็คเนาะเออเนาะประมาณนี้เล่าสู่กันฟังค่ะทุกคนคุณแม่มือใหม่มาเล่าสู่กันฟังก็ปกติดีแม่ก็โล่งอกค่ะทุกคนเออนะคะ ก็ bye bye ค่ะ พอแล้ววิลเลียมหลับอยู่เดี๋ยวไปนั่งด้วย เออกอดเออเหนื่อยเหนื่อยค่ะทุกคนเมื่อคืนนี้หลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทแล้วเขาก็เหนื่อยลินก็รู้แล้วแหละว่า ถ้าเกิดเขา หลับไม่พอนอนไม่พอเขาก็จะมีอาการงอแง แล้วเนี่ย จะนอนนอนค่ะทุกคนบ๊ายบาย